แล้วครับ
เหรอ
แต่เล่นยังไม่เข้ากัน
เหรอ เล่นเล่นเพลงอะไรกันบ้าง
ก็เพลง
เอาจริงเหรอ
บุษบาซาสว่าง
โอ้
ครับ
เล่นดนตรีป่ะครับ
เล่นไม่ค่อยเป็นค่ะ
เล่นเครื่องอะไรบ้างครับ
เล่นไม่เป็นเลยค่ะ
ไม่เป็นเลยเหรอ
คือแบบพอจะจับคอร์ดได้แต่แบบไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ฝึกอูคูเลเล่สิง่าย
โอ้เคยลอง
โอ้
เหรอ
ค่ะก็ได้แบบ
เพลงเพลงคอเลยพี่ด้วย
นี่ไงนี่ก็เป็นคอร์ดนี่ก็เป็นคอร์ดหนึ่ง
ได้แต่คอร์ดซี ค่ะได้แค่นี้ค่ะ
อ๋อเหรอ คอร์ดเดียวเลย
ปอเล่นเล่นเล่นอะไรบ้างครับ
ทำไม พังหมดแล้วอ่ะ
พี่อะครับเล่นกีตาร์ได้ครับ
เปียโนอะไรเงี้ย
เปียโนได้นิดๆครับ ตีกลองค่อมๆครับ
ตีกลองครบ
ครับ เล่นอูคูเลเล่ได้สี่คอร์ดครับ ได้ไหมครับ
เฮ้ย
สี่คอร์ด
ไม่ไฟไม่เปิดไม่ติดอ่ะ
ได้
เล่นอะไรไม่เป็นเลย
ปล่อยหมดก็เป็นคอร์ดแล้วนะฮะ เนี่ย
มีคอร์ดเลย
นี่คือคอร์ดหนึ่ง แต่ไม่รู้ชื่อเดี๋ยวต้อง
ไม่ตู้แอมเปิดไม่ติดเลย
<laughs> ต้องไปถามเพื่อนก่อน
เอาไม่ติดเหรอ ไม่ติดละ
ใครเล่นเบสครับ
ผมครับ
ตอนเล่นเบสนะครับ
ผมเพิ่งมาหัดเล่นครับอยู่ที่บ้าน
ดีครับ
เพิ่งมาหัดเล่นจับคอร์ดเฉย
ตั้งสายยังครับ
ยัง
เดี๋ยวผมจิ้มให้
มีไม้ไหมมีไม้ไม้ไม้สาย
ไม่เราหักไปแล้ว
เดี๋ยวลองมาให้ เหรอวะ แล้วว่าเรา
แต่ว่าพี่เขาขมหัว
ระหว่างเปลี่ยนแต่ว่าแล้วบอกว่าก็เกิดอะไรขึ้น
ครับ
โอเคเริ่ม น้องเจมส์ร้องหน่อย เจ็บคอจริงเหรอ ต้นร้อง แพรวร้องหน่อยแพรวร้องตาสว่าง
เออใช่อะค่ะพี่บอลร้อง
ผมเป็นประสาน
ล็อกมาก
เอานะ เฟมเฟมเบาเบาเสียง
ครับ
Test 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 เอ่อ ขออภัยค่ะ คือหนูจำเนื้อไม่ได้
มีคอร์ดอะไรบ้างแชมป์
พี่ร้องดีกว่า
ไม่เอาพี่อยากฟังต้น
เอาก่อนแล้วกันลองได้นิดเดียวนะลองได้แบบเบาๆ
เออพี่ต้นพี่ต้น เราเราจำไม่ได้เลย
เราช่วยกันเราช่วยกัน
ไอ้มิกไมค์กี่ตัวมิกไมค์กี่ตัวก็
เดี๋ยวไปหามาอีกค่ะ
ตั้งตั้งด้วย หามาอีกหามาอีก
ใครยังมีไมค์อยู่มั่งอ่ะ
ก่อน
เพลงอะไรอ่ะ
ตาสว่าง
เอ้า นี่ซ้อมกันขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าตอนแรก
สักครู่
ท้องฟ้าแสนจะกว้างใหญ่หนทาง
ก่อนเรา
เอาตาสว่างก่อน
ตาสว่างก่อนซ้อมเพลงแล้วครับ
ตลกดี ฮะ
ตาสว่างก่อน เอาไม่ใช่
A minor โอเค เริ่ม
ตัวแข็ง ตีออกไปเนี่ย มันครับ
ร้องเท่าที่ได้อะ
มาเลยพี่
ถ้าเกิดร้องไม่รู้เนื้อก็ใส่ feeling ไป ใช้เป็นกระโดดวนเวียนได้
ได้ได้ได้
มีมีไม้เหลือป่ะไม้เหลือ
อันนี้มันต้องใช้ถ่านครับ
ฮัลโหล
แม่ทำอะไรแล้วไม่รู้
อันนี้อันนี้ออกยังไงฮะ
อันนี้ต้องใช้ถ่านถ่านแบต
ฮะ
แบตเตอรี่
อ๋อแบตเตอรี่หมดเหรอ
มันมีตัวนี้อ่ะ มันต้องใช้ตัวนี้ได้ไหม
นี่ครับนี่มันเสียเจ๊งแล้วไม่เหรอ
อะไรนะ
ของผมเอง
ไม่มีไมค์พี่ลองไปเลย
เดี๋ยวผมบอกทีมงานให้ ให้ตัดมาใหม่
ขอบคุณครับ